เปิดโครงการประกวดวาดภาพระบายสีโตโยต้ารถยนต์ในฝัน TOYOTA Dream Car Art Contest 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสุปกรณ์รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยดรวีระแข็งกสิการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นางศิริรักษ์มีมาก รองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และนางสาวสิริรักษ์ชูสวัสดิ์รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมเปิดโครงการประกวดวาดภาพระบายสีโตโยต้ารถยนต์ในฝัน TOYOTA Dream Car Art Contest 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ณ โตโยต้าเออร์ไลท์บางนา โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่โตโยต้าให้ความสำคัญและดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง เป็นปีที่ 14 ด้วยความมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชน ได้พัฒนาความรู้ความสามารถทักษะทางด้านศิลปะ การประกวดในปีนี้จัดขึ้น ภายใต้แนวคิดรถยนต์ในฝัน ที่นอกจากจะให้เด็กและเยาวชน ได้แสดงออกทางด้านจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์อย่างเป็นอิสระ ยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดความสนใจเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตอีกด้วยค่ะ ในปีนี้เนี่ยบริษัทได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดในระดับประเทศสำหรับเยาวชน ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของทั้ง 3 รุ่น และบริษัทจะมอบทุนการศึกษาพร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้กับเยาวชนที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม พร้อมกับการนำผลงานของผู้ชนะเลิศทั้ง 9 ผลงาน ไปจัดแสดงณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ในรูปแบบดิจิทัลแอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้เห็นความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบที่น่าสนใจมากขึ้น นอกจากนี้ค่ะผลงานของผู้ชนะเลิศจะถูกส่งเข้าร่วมประกวด TOYOTA Dream Car Art Contest ณประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประเทศไทยนับเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยคว้ารางวัลระดับโลกมาแล้วกว่า 46 รางวัล เชิญสมัครร่วมกิจกรรมการประกวดภาพวาดระบายสีในหัวข้อโตโยต้ารถยนต์ในฝัน หรือ TOYOTA Dream Car Art Contest 2025 ที่ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศค่ะ
ก็แน่นอนนะครับทางโตโยต้าเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งในอนาคตเขาจะเป็นกำลังหลักสำคัญ ในการที่จะพัฒนา ประเทศต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่ากิจกรรมทางด้านศิลปะเนี่ยก็เป็นกิจกรรมอันนึงที่จะสามารถส่งเสริมศักยภาพของเด็กๆและเยาวชนนะครับ ให้ มีการพัฒนาเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็คาดหวังว่าน้องๆเหล่านี้นะครับเติบโตขึ้นไปก็จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ
ครับต่อมานะครับที่ผ่านมานะครับเด็กๆสมัครและส่งผลงานเข้ามาเยอะขนาดไหนครับ
ครับ อย่างปีที่ผ่านมาก็ 4,000 กว่า 4,500 ผลงานนะครับ ที่น้องๆและเยาวชนส่งมาจากทั่วประเทศ
แล้วปีนี้มีการจัดและโปรโมทกิจกรรมอย่างไรบ้างครับ
ปีนี้ตัวกิจกรรมเองนะครับ เราก็มีทั้งที่เป็น School Art Camp นะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมในโรงเรียนภาครัฐ โรงเรียนเอกชนนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้แทนจำหน่ายที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ก็เราก็มีกิจกรรมให้น้องๆเข้ามาได้ร่วมกิจกรรมร่วมกันครับ
นอกจากนี้นะครับโตโยต้ามีกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนในลักษณะนี้อีกหรือไม่ครับ
ครับจริงๆกิจกรรมของ Toyota ทั้งหมดเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากน้องๆที่ชื่นชอบทางด้านศิลปะนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมกับ Toyota Dream Car Art Contest แล้วเนี่ยน้องๆที่ชื่นชอบทางด้าน กีฬานะครับ เราก็มีกิจกรรมToyota Junior Football Clinic นะครับ ที่ให้น้องๆสามารถเข้ามาแสดงความสามารถทางด้านกีฬาได้ด้วยนะครับ กีฬาฟุตบอล อีกอันหนึ่งก็จะเป็น e-motorsport นะครับที่ น้องๆที่ชื่นชอบ กิจกรรม e-motorsport นะครับ ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ จริงๆพูดได้ว่า Toyota เนี่ยมีกิจกรรมที่ครอบคลุมนะครับ ความสนใจของน้องๆเยาวชนในทุกๆกิจกรรมรวมถึงทุกๆระดับอายุเลยนะครับ
นอกจากรางวัลที่เด็กๆได้รับนะครับ อะไรที่โตโยต้าคิดว่านั่นคือความสำเร็จของโครงการครับ
ก็แน่นอนนะครับ เรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของน้องๆเยาวชน รวมถึงการพัฒนา ศักยภาพนะครับของเยาวชนไทย น่าจะเป็นวัตถุประสงค์หลักของโตโยต้าเลยนะครับ
สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณสุภกรฝากถึงเด็กๆที่มีความสามารถทางด้านศิลปะเลยครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชน แต่ละระดับอายุนะครับที่เรามี การประกวดร่วมกันเนี่ยนะครับ ก็อยากให้ส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ ก็อยากให้น้องๆทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันครับ
นะครับ
จุดเริ่มต้นของโครงการโตโยต้ารถยนต์ในฝันนี่ก็ เริ่มเมื่อปี 2004 นะครับ ที่ญี่ปุ่น โดยโตโยต้าคอร์ปอเรชั่น และประเทศไทย ในประเทศไทยก็เริ่มปี 2011 นะครับ ที่เป็นทางการที่โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจัด ระดับประเทศ ถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 แล้วก็ ครูก็ได้ ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้มาเป็นได้รับเกียรติเชิญมาเป็นประธานคณะกรรมการตัดสิน เป็นปีที่ 13 แล้วก็ 14 ปีนี้
ต่อมานะครับ ปีที่แล้วน้องๆให้ความสนใจสมัครและส่งผลงานรถยนต์ในฝันของตัวเองเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางโตโยต้าอาจารย์สังคมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ที่เด็กๆให้ความสนใจส่งผลงานเข้ามาประกวดกับโครงการในครั้งนี้มากมายขนาดนี้ครับ
ครับศิลปะนี่ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจินตนาการนะฮะ แล้วก็ควรจะเริ่มตั้งแต่วัยเด็กนะครับ เด็กๆก็ให้ความสนใจมากนะ ถึง 4,500 ภาพครับ อันนี้ก็แสดงถึงตัวเด็กเองที่มีความรักและ การคิดประดิษฐ์เป็นพื้นฐานของธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก ผู้ปกครองนะครับ พ่อแม่ คุณครูทั้งหลายเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เพราะว่าการส่งเสริมศิลปะให้กับเด็กเนี่ยมันเป็นการเพาะบ่ม จินตนาการที่สำคัญของมนุษย์
อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับเด็กไทยที่สามารถคว้ารางวัลระดับโลกพร้อมทั้งทุนการศึกษาในการประกวดปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วนี่ก็เป็นปีที่เด็กไทยได้สร้างชื่อเสียง อย่างมากสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือได้รับรางวัล Grand Prize หรือว่ากรังปรี ในหนึ่งระดับเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ทุนการศึกษา ให้กับโรงเรียนด้วยตัวเด็กเองด้วยถึงเกือบ 500,000 บาท นอกจากนั้นยังได้รางวัล Best Finalist อีก 2 รางวัลนะครับ ซึ่งว่า จนถึงปัจจุบันเนี่ย ครูคิดว่า เด็กไทย 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันว่ามีความสามารถทางด้านจินตนาการสร้างสรรค์ศิลปะสูงในระดับโลก จำนวนรางวัลคิดว่ามากที่สุดในโลกนะครับ รวม 46 รางวัล ถึงปัจจุบัน
ครับ แล้วสำหรับในปีนี้ครับ มีเกณฑ์อะไรในการตัดสินครับ
เกณฑ์ในการตัดสินในผลงานศิลปะของเด็กหรือว่าทั่วไปเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ creativity ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ความโดดเด่นที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ เฉพาะตัวของเด็กมีความเป็นเด็กนะครับ และอันที่สามขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ ความสามารถทางด้านศิลปะนะครับ เรื่องของ เทคนิควิธีการการจัดองค์ประกอบ อันนี้เป็นเรื่องของ art ability ครับประมาณนี้
สำหรับในปีนี้นะครับ อาจารย์ผลงานของผู้ชนะจะมีไปจัดแสดงโชว์เหมือนปีที่แล้วหรือไม่นะครับ ถ้ามีโชว์ที่ไหนครับ
ปีนี้ครับเพื่อให้มันทันต่อโลกของ วิทยาการเทคโนโลยีนะฮะแล้วก็ ให้เกิดความตื่นเต้นขึ้น ผลงานที่รับรางวัลปีที่รางวัลในระดับชาติปีนี้9 9 9 ผลงานเนี่ย ทาง โตโยต้าจะทำเป็นแอนิเมชันนะครับ เพื่อให้เกิด movement ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับไปแสดงที่หอศิลป์แห่งกรุงเทพมหานคร
สุดท้ายนะครับ อาจารย์อยากฝากอะไรถึงเยาวชนที่มีความใฝ่ฝันด้านศิลปะบ้างครับ
ครับครูเชื่อว่า เด็กๆก็รอคอยอีกปีหนึ่งนะครับที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะจินตนาการในเรื่องของรถยนต์ในฝันซึ่งมันสามารถที่จะได้จินตนาการได้อย่างกว้างไกลนะครับซึ่งก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะครับเริ่มได้เลยนะเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับรถยนต์ในฝันมันจินตนาการของเรานะครับที่จะให้กับที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองกับ ประเทศชาติกับโลกนะครับในแง่มุมใดก็ได้แต่ที่สำคัญนะครับ จะต้อง มีความเป็นเด็กนะครับที่เขาเน้นเลยนะครับนะมีความเป็นเด็กไร้อิทธิพลของผู้ใหญ่ไปแอบแฝงนะครับอันนี้สำคัญนะอันนี้ฝากถึงผู้ปกครองและคุณครูด้วยนะครับอันนี้สำคัญมาก ความมีความเป็นเด็กนะครับนี่เขาเน้นมาด้วย ภาษาอังกฤษเรียกว่า childish